อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Chawgauy Navaratrip อีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้นะครับ ผมกับไข่มุกนะได้เดินทางมารับ มินนี่นะครับ เป็นเพื่อนของไข่มุก นะครับอยู่กับไข่มุกนะโดยที่ไม่ต้องอ่าเรียกว่าเสีย เสียเงินนะครับ ก็คือครอบครัวมินนี่นะครับ นี่นะเดี๋ยวผมให้ดูมินนี่ก่อน มินนี่ครับ มาแล้วนี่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 มินนี่ครับ ก็ จะพามาอยู่กับไข่มุกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทำความคุ้นเคยกับไข่มุกก่อน เพื่อป้องกันไม่ให้เรียกว่า กัดกันนะครับ นี่มินนี่ อายุก็ไล่ไล่ๆกับไข่มุกนะครับอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวค่อยเปิดที่ห้องดีกว่าไปไปนี่ก่อนอ่ะ กลัวจะ ลงจากตะกร้านะครับ ก็ อายุไล่ๆกันกับไข่มุกนะครับ น่าจะเป็นเพื่อนกับไข่มุกได้นะครับ ก็เลยไปรับมาพ่อแม่ของมินนี่นะครับ ไม่ได้ไม่ได้คิดค่าตัวมินนี่นะครับ เพราะว่า อ่าเรียกว่า คือเพิ่ง มีเรียกคลอดลูกนะครับคลอดลูกเล็กก็เลยอยากจะให้มินนี่ อ่ามาอยู่นะครับกับ ไข่มุกนะครับ จะได้มีเพื่อนเล่นนะครับ แล้วก็ บางทีอาจจะไม่สะดวกนะครับ กับการเลี้ยงลูกเล็กนะครับ อ่านะครับ ก็ตะกุยแล้วเมื่อกี้ให้ขนมไปชิ้นหนึ่งนะครับ ให้ขนมกินไปชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวไปถึงห้องค่อยทำความรู้จักกันนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับ ไข่มุกกับมินนี่นะครับ ก็ จะได้เป็นเพื่อนเล่นกันนะครับ อ่าก็เดี๋ยว ไปที่ห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เล่นกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ จะได้เทียบกรงแล้วก็ ให้เขาคุ้นเคยกันนะครับ จะได้มีไม่มีปัญหานะครับ เรื่อง การทะเลาะกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทั้งไข่มุกแล้วก็มินนี่นะครับ ว่าจะ อยู่กันได้หรือเปล่านะครับ ก็หลังจากที่ไข่มุกเสียพี่วันใหม่ไปเมื่อตอน สองเดือนที่แล้วนะครับ เกือบเกือบสองเดือนนะครับ ตอนนี้ก็มีเพื่อนใหม่มาอยู่ด้วยนะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ อยู่ที่ห้องแล้วนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นมินเนี่ยนนะครับขออภัยครับมินนี่ครับนะครับชื่อเดิมมินนี่นะครับ ก็จะเรียกตามชื่อเดิมเขาเลยข้างล่างก็จะเป็นไข่มุกนะครับ ตอนนี้ รวมกรงกันยังไม่ได้ครับ มาถึงแล้วรู้สึกว่าไข่มุกจะ หวงบ้านนิดนึง นะครับ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีนะครับเป็น กักตัวมินนี่ก่อนสักเจ็ดวันนะครับ อ่าสักเจ็ดวันก่อน นะครับแล้วก็ สร้างความคุ้นเคยนะครับ ด้วยการสัมผัสกลิ่นกันไปเรื่อยๆก่อน นะระหว่างนี้ก็จะพยายามหาวิธีนะครับให้ เข้ากันให้ได้ เพราะว่า ถ้าเวลาไปทำงานก็อยากให้ ทั้งคู่นะครับอยู่เล่นด้วยกัน จะได้ ไม่ต้องเป็นห่วงมากนะครับแต่ถ้า ไม่ได้อยู่ด้วยนะครับก็จะพยายามแยกไว้นะเพราะเราไม่รู้ว่า จะ เจ้าบ้านนะครับเจ้าถิ่นอย่างไข่มุกเนี่ยอาจจะ อาจจะโกรธได้นะครับแล้วก็ทำร้ายมินนี่นะครับ ก็เดี๋ยวจะหาวิธีนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับมินนี่กับไข่มุก มาแทนวันใหม่นะครับวันใหม่ก็เสียไปแล้วเนาะ เราจะมีมินนี่มาอยู่เป็นเพื่อนไข่มุกนะครับ เดี๋ยวจะพยายามทำให้เข้ากันให้ได้นะครับ อ่ะนี่นะครับก็ต่างคนต่างอยู่ก่อน ก็มีปล่อยมาเล่นบ้างนะครับปล่อยมาเล่นข้างนอกนะ แต่ก็พยายามปล่อยกันคนละเวลา นะปล่อยพร้อมกันไม่ได้นะครับไข่มุกรู้สึกจะโวยวาย ต้องคอยแยก อ่าโอเคนะครับเดี๋ยว ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับชีวิตของไข่มุกกับมินนี่ นะว่าต่อไปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่อง Chawgauyนาวาร่าทริปนะครับก็จะถ่ายทอด ชีวิตของไข่มุกแล้วก็มินนี่นะครับแพรรี่ด็อกหรือกระรอกดินนะครับหลายคนสอบถามมาเนาะ เป็นกระรอกดินนะครับหรือแพรรี่ด็อกนี่แหละ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ